รีวิวชาลอตให้พี่ฟ้ารีวิวยังไงอะ ตลอดระยะเวลา ที่รู้จักมารู้สึกว่าน้องก็โตขึ้นนะตอนนี้ก็คือก็เก่งขึ้นในด้านการแสดงในการด้านการร้องเพลงต่างๆก็มีพัฒนาการที่แบบเขาก็พัฒนาของเขาอยู่เรื่อยๆแล้วก็ หลังๆมาเรารู้สึกว่าน่าจะพูดกันเยอะขึ้นคุยกันเยอะขึ้นอาจจะด้วยระยะเวลาที่มันมีอยู่อ่ะมันรู้สึกว่า ไม่ว่าจะ มีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่พยายามจะปล่อยผ่านกันไปมองข้ามกันไปแล้วก็โฟกัสกับสิ่งที่เป็นอยู่แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเวลาที่เจอกัน มีอะไรที่มันแบบ รู้สึกว่าถ้าจะทำให้เข้าใจผิดหรือทำให้ไม่สบายใจก็จะต้องพูดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยหลังๆทุกคนเลยอาจจะเห็นว่ามันแบบโอเคมันดูสบายใจขึ้น มูดมันดีขึ้นก็คือนั่นแหละก็ ใช้เวลาที่เหลือให้ดีที่สุด แต่ว่าส่วนหนึ่งมันก็จะมีผลพวงมาจากทุกคนด้วย ก็มีผล เขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมบรรยากาศที่ ถ้ามันดีมันก็ดีแต่บางทีแบบนั่นแหละทุกคนก็ต้อง ไปด้วยกันใน energy ที่ดี รีวิวพี่ฟีนหน่อย แสบ ฟีนนี่คือได้เจอกันสองกองก็คือกองหนังที่ไม่มีชื่อ หนังที่ไม่มีชื่อเรื่องแล้วก็กอง นาทีร้อยเล่ห์ คือฟีนก็เป็นคนน่าเอาเขาเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วพี่ฟ้าว่าจะไม่ค่อยเหงาอ่ะ แต่เป็นคนพูดเก่งขี้อ้อน อ้อนระดับ10เขาจะชอบแทนตัวเองว่าน้องฟีนไง เนี่ยพี่ฟ้าน้องฟีน แบบน้องฟีนน้องฟีนไงก็จะมีความอ้อนระดับ10แล้วก็มีความแสบความซน จะเป็นโพน้องของพี่ฟ้าตลอดไปอ่ะ get feel ว่ามันมีความแบบ สดใส น่ารัก แล้วพี่โปเป็นคนที่ตัวจริงหล่อมากนะทุกคนนะมีโอกาสนะต้องได้ไปเจอตัวจริงเพราะตัวจริงเขาหล่อมาก จริง เป็นแบบ เป็นชายไทยแท้ที่แบบว่าผิวสวยมากนะคะ และมีความเป็น gentleman สูงมาก ไม่แปลกที่จะมีแบบแฟนคลับเยอะ หรือไม่แปลกที่คนจะรักเขาอ่ะ เขามีความแบบ เราเรื่องเนี้ย เขาก็ตั้งใจมากๆด้วย ที่จะเป็นปราณที่แบบออกมาได้สมบูรณ์แบบมากๆ จริง เป็นหนึ่งนักแสดงที่ ทำให้การแสดงของพี่ฟ้ามันออกมาได้แบบ ทุกคนต้องไปดู จริงๆอ่ะต้องไปดู ห้ามพลาดสำหรับหนังที่มามีชื่อเรื่อง ครู <laughs> นะคะ ไปช่วยกันตั้งชื่อเรื่องด้วย พี่เจต <laughs> พี่เจตนี่เป็นคนตลก ตลกแบบหน้าตายอ่ะ get feel ปะอุ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญครับ เป็นคนตลกแบบหน้าตาย แล้วก็ ไม่รู้ว่ามีใคร รู้สึกเหมือนกันไหม แต่พี่ฟ้าว่าพี่เจตเขาหล่อขึ้นก็มีออร่าอะไรบางอย่างที่หล่อขึ้น เคยเจอพี่เขาครั้งหนึ่งตอน ที่พี่ฟ้าไปดู ละครเวที ฟ้าจรดทรายใช่ไหม แล้วมาเจอในเรื่องที่แสดงด้วยกันเนี่ย อุ้ยพี่เจตหล่อขึ้นนะเนี่ย แบบดูแบบ มีออร่าอะไรบางอย่าง แล้วก็เป็นคนตลก แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือ นักแสดงเรื่องนี้คือตั้งใจกันทุกคนน่ะ โหดมากเรื่องเนี้ย มันมีทุกคนจะมีซีนที่ต้อง challenge ตัวเองค่อนข้างสูง พี่เจตเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกคนห้ามพลาดในเรื่องนี้ค่ะ จริงๆ <laughs>